ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ นะครับ ผมก็จะลงนะครับเป็นคลิปสุดท้ายในช่องนี้นะครับ ช่อง แอดทร ชาแนล นะครับ เพราะว่านะครับวันนี้ นะครับผมโดนนะฮะทางช่อง YouTube ปิดการสร้างรายได้ช่อง แอดทร ชาแนล เป็นที่เรียบร้อย นะครับ ฉะนั้น นะครับผมจะมาแจ้งสมาชิกนะครับ เขาบอกว่าผมนะครับ นะครับเนื้อหานะที่ผิดกฎ ทางช่อง YouTube ก็คือ นะครับเข้าข่ายนะครับเข้าข่ายมาหลอกลวงสมาชิกอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ ก็เหมือนที่ผมเคยโดนกับช่องใหญ่ตั้งแต่ สองปีสองปีที่ผ่านมานะครับ พอผมโดนช่องใหญ่มันปิดผมก็เลยมาเปิดช่องเล็กนี้ ก็ยังตามมาปิดช่องเล็กผมอีก <laughs> ผมไม่รู้จะพูดยังไงก็เหมือนเดิมฮะคล้ายๆอ่าเหมือนกับว่าเป็นไปหลอกลวงสมาชิกอะไรประมาณนี้นะครับเพี้ยนแบบหลอกเนี้ยคือหลอกลวงอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับก็ ก็ขอมาแจ้งสมาชิกแบบนี้นะครับสมาชิกน่าจะได้รู้กันต่อไปนะครับก็คงจะไม่เห็น นะครับก็คงจะไม่เห็นช่อง แอดทร ชาแนล นะครับ นะครับก็ดูไป เขาให้โอกาสบอกว่า ให้ไปลบคลิปออกคลิปไหนที่มัน ที่มันมีปัญหาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปไหนมันมีปัญหานะสมาชิกนะก็ลง ลงทุกวันก็ลงแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะช่องของผมนะผมไปดูช่องอื่นเขาก็ยังลงปกติก็ก็คิดคำนวณนะครับสูตรหวยนี้เหมือนกันนะ นะก็ไปถาม อาจารย์ที่เป็นเพื่อนกันนะที่ทำช่อง YouTube เขาก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรก็ทำทำแบบกันเดียวกับผมผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าผมไปโดนได้ยังไงก็ไม่มีปัญหาฮะ นะครับ นะครับก็ปิดสร้างรายได้ผมก็ อ่ะ สำหรับช่องนี้นะครับปิดสร้างรายได้นะครับสมาชิกนะผมนะครับ ก็จะมานะครับ ปิดท้ายกันด้วยสูตรนี้ก็แล้วกันนะสูตรที่เข้าต่อเนื่องจากงวดที่ผ่านมาเป็นสูตรหลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัว นะครับมันก็มาที่เลขหกนี้นะครับ ก็จะมาคำนวณสูตรนี้ทิ้งท้ายให้นะฮะสมาชิกนะเดี๋ยวเป็นสูตรระยะสั้นๆเอาแค่สูตรเดียวนี้พอนะครับอ่ะผมมาประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกได้รับทราบกันนะฮะ ทั้งหมดช่อง YouTube ผมทั้งหมดจะมีสามช่องนะครับทีนี้ช่องเล็กเนี่ยโดนปิดสร้างรายได้ไปแล้วก็จะเป็นคลิปสุดท้าย นะครับก็เดี๋ยวถ้า เขาให้โอกาสว่าวันที่สี่นะครับเดือนหน้ามั้ง วันที่สี่เดือนหน้าเขาให้ผมลบคลิปออก นะวันที่สี่เดือนหน้าไม่รู้จะจะได้มาเปิดสร้างรายได้ใหม่ได้หรือเปล่าฉะนั้นก็ แจ้งสมาชิกไว้ก่อนใครที่อยากติดตามนะครับผมนะครับผมก็จะมีช่องใหญ่ นะครับทั้งสองช่องที่ยังเหลืออยู่นะครับ นะครับที่ยังเหลืออยู่ยังไม่ได้ปิดนะสมาชิกนะ นะครับก็จะมีนี่ฮะสูตรใหญ่เลยเอ้ยช่องใหญ่เลยก็คือช่องแอดทอนตำราพารวยอันนี้ก็คือช่องใหญ่ของผม ฮะแล้วก็ช่องกลางของผมนะครับก็คือช่องนี้ช่องแอดทอนนักคำนวณอ่ะจะเหลืออยู่ช่องหนึ่งกับช่องสองเป็นช่องใหญ่ทั้งสองช่องเลยนะใครที่อยากติดตาม นะก็ไปสองช่องนี้ได้เลยนะสมาชิกนะก็ฝากติดตาม อีกสองช่องด้วยนะครับสำหรับช่องนี้ก็มาคำนวณส่งท้ายกันโดยคลิปนี้ก็แล้วกันนะสมาชิกนะ สูตรหลักหน่วยล่างนะสองตัวมาหนึ่งตัวงวดที่ผ่านมาได้เลขหกกับเลขเก้านะครับผลออกหนึ่งหกนะครับ อ่ะก็มาที่เลขหก อ่ามันสูตรสูตรที่เหลือ ที่เข้านะมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ สองสาม สูตรนี่แหละเดี๋ยวผมก็จะยกยอดไปรวมที่ช่องใหญ่เลยก็แล้วกันนะสมาชิกนะแต่ผมจะเขียนใหม่นะฮะ ผมจะเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้ นะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะไป ผิดกฎเขาอีกนะสมาชิกนะอ่ะ เลขหกก็มาเอาวันนี้ได้เลขตัวไหนนี่ฮะวิธีทำนะ นี่ฮะสูตรนี้นะวันที่ผ่านมาได้อ่ะนี่วิธีทำนะนำหลักสิบบนหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลัก หน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลขเก้าคงที่เอาบวกกันดูศูนย์บวกห้าลงท้ายเลขห้า ห้าบวกเจ็ดลงท้ายเลขสี่ นะสี่บวกเจ็ด ใช่ไหมฮะ เอาใหม่เอาใหม่ ศูนย์บวกห้าลงท้ายเลขห้า ศูนย์บวกห้าลงท้ายเลขห้าห้าบวกเจ็ดอ่าห้าบวกเจ็ดลงท้ายเลขสองสิใช่ไหมฮะ อ่า ห้าบวกเจ็ดเนี่ยลงท้ายเลขสอง สองบวกเจ็ดลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกเก้าครับ เก้าบวกเก้าลงท้ายเลขแปดครับก็จะได้เลขแปดตำแหน่งแรกครับแปดบวกเพิ่มไปสามแปดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่ะก็จะได้เลขหนึ่ง นะครับ บวกเพิ่มไปสาม อ่ะก็จะได้แปดกับหนึ่งนะสมาชิกนะแปดกับหนึ่งอ่ะใครชอบนะหลักหน่วยล่างแปดกับหนึ่งก็จัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่านนะอ่ะสำหรับ สูตรนี้ก็ประมาณนี้นะอ่ะ แปดกับหนึ่งนะฮะส่งท้ายไปเลย นะครับไม่รู้จะเจอกันอีกไม่รู้จะเปิดสร้างรายได้ได้หรือเปล่าเดือนหน้านะครับ ก็ ส่งท้ายก็ประมาณนี้นะครับ ได้แปดกับหนึ่งอ่ะ นะครับก็ ใครที่ชื่นชอบก็จัดไปฮะสมาชิกนะ ลงจริงให้งวดที่สี่ให้งวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกทับเจ็ดทับหกหก ช่องนี้ไม่ได้เจอกันอีกนะสมาชิกนะใครที่ติดตามช่องนี้นะครับบอกไปแล้วนะครับโดนปิดสร้างรายได้นะฮะก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้าย ขอให้สมาชิกโชคดีทุกทุกท่านนะครับ ก็ นะครับถ้า ช่องเปิดสร้างรายได้ได้ก็คงจะเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ